แต่ผมไม่ต้องการอัปเดตนะ ผมใช้เวอร์ชันเดิมของผมนะครับ เนี่ย สองจุดหนึ่งจุดสอง เมื่อติดตั้งแล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ เขาจะไปอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงหน้าหน้าต่าง Solution Explorer เนี่ย ดูตรงขยายออกตรง References อ่ามี MaterialSkin ขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้ ผมจะปิด NuGet Package ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นให้ทำอะไรครับ ให้ทำการ Rebuild Project นิดนึงนะครับ ไปที่ Build อ่าเมนู Build เลือก Rebuild Solution ปึ๊บ อารมณ์ก็เหมือนเป็นการ refresh นะ ให้เขารู้จักกันก่อนนะครับ ให้มีการ copy ตัว library เข้าไปที่โปรเจกต์นั่นเองนะครับ คำถามคือนะครับตัว MaterialSkin ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เขาจะอยู่ในส่วนของ folder bin slash debug นะครับ ก็ลองไปตรงนี้นะ เนี่ยคลิกขวาตรงนี้ V B Pro MaterialSkin เนี่ยคลิกขวาเลือก Open folder in File Explorer ไปที่ folder bin เห็นไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้ จากนั้นก็ debug นี่นะครับเนี่ยตัว D L L ไฟล์เนี่ยถูกติดตั้งไว้ตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ผมจะปิดโฟลเดอร์ไปนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราคลิกที่ฟอร์มนะครับ จากนั้นไปดูว่าตรง Toolbox นะครับ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยให้ไปตรง View เลือก Toolbox นะครับ